ปอค่ะ ด้วยความปรารถนาดีกับปอ
จบซีก
เมาบ่จบซีกละ บ่มีใครซีกได้
เอา มึงเอา
เดี๋ยวก่อน ปูน
ห้าหมดไปแล้วนี่
ขึ้นก่อนกะ
ไป 200 แคลละ
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าใหม่
ท่าเดิมแล้ว
เอาละ เออ เดี๋ยวจะทำไม
มาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอ้า ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง
จะกินอะไรก่อน
วัน
แม่นว่า
หาไว้แน่เหมือนกัน
บ่ได้อ่ะ
ช้างกูอยู่ไหน เข้าหัวสมอง
เนี่ย มันนี่เหรอ ทำนี่เหรอ
มือเปิดก็บ่ได้ ตีนก็บ่ได้เหมือนกันนะ
เอาละค่ะ มา มาแล้ว
เดี๋ยวก่อน สูมาช่วยกูขึ้นหาดีกว่า
โอ้ย
อ่ะ ตอนแรกจะอี้มาขอย่ำเท้า พอสวัสดีปุ๊บ
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน
บ่ หมายถึงว่าจะอี้เฮาบ่ได้ยกตี๋นนี่
เอาไปเรียกตี๋นนะ
เฮาบ่ได้ยกตี๋น
สวัสดีจ้า วันนี้
แล้วเฮาก็สวัสดี เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอมันเฮือย่ำเท้าเฮาก็จะอี้
จิ๊บ จิ๊บกันเลย มันจิ๊บ นิ้วไหนมันจะจิ๊บ
นิ้วกลาง นิ้วโป้ง
Motherfucker
จะอี้
Motherfucker
เสร็จแล้วสูจะเอาท่าใดต่อ
จิ๊บ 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 ไปถึงซัว มันจะมีขั้นช่วงหนึ่ง มันจะมีเปลี่ยน
ฟังเพลงก่อน ฟังเพลงพอช่างกูอยู่ไหนยังก่อน
เดี๋ยวก่อน
มันจะช่วยเบิก
เออ เนี่ย นี่จิ๊บอยู่นะ อ่ะ
ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับ
กรวยไต เก้า เก้า เก้า
สมองจะแล่นปรี
อ่ะ ปรี๊ด เพชรมันจะเปลี่ยนก่อนวะ ปึ๊บ เออ เพชรจะได้ นี่ เพชรจะได้
แล้วผ่าน ถ้าเป็นผ่านนี่แบบผ่านต่อ
เอี้ย วนไป
วนไปอีก วนไปอีก
ท่าโบกแท็กซี่ อ้าว
อ่ะ
ยื่นแขน
ไม่ใช่สามรอบเลยนะ
เออ
จากนั้นก็
อ่ะ
โบก โบก สะบัดแขน โบก
สอง สาม
ขวา
หนึ่ง สอง สาม
ไปก่อน
แล้วท่าใดต่อครับ
เอาแต่กี้ไปแล้วไปอีกแล้ว
สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ลา เพียงไม่ลา
ลา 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 ลา
เพียงไว้ เพราะว่าเอาไอ้นี่มาสอนละลาก่อน